ครับสวัสดี FC ทุกท่าน มื้อนี้บ่มีเวียก มาเลาะ ริมโขง วัดบ้านปากแซงนะครับเด้อมื้อนี้สิมาเก็บภาพบรรยากาศ ที่เงียบๆนะมันเพราะว่าบ่มีงาน มีงานหยังพอดีมื้อนี้บ่ได้ไปไส เลยพามาเลาะวัดบ้านปากแซง เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งพร้อมๆกันนะครับเนาะกับภาพบรรยากาศ สวยๆ เดี๋ยวพา FC มาเบิ่ง สุดเขตแดนสยาม วัดพระโตบ้านปากแซง อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ นี่เลย นี่มาเที่ยวสุดเขตเลยล่ะ วัดบ้านปากแซงเป็นครั้งแรกที่ได้มานะครับเนาะ พา FC ย่างไว้เบิง นี่เนาะครับพญานาค แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ สีทอง เหลืองอลาม แล้วก็มาฟังทางนี้ก็เป็น พญานาคเนาะครับเนาะ พญานาคคู่ สวยงามครับ สำหรับช่อง เซอร์ชาก็เพิ่งได้มาเป็นครั้งแรกนี่แหละครับ เดี๋ยวสิย่างเลาะมาทางขวามือ นี่แหละครับน้ำโขง ฝั่งประเทศลาวก็บ่ฮู้ว่า มันตรงกับจังหวัดใดของประเทศลาวเนาะครับเนาะเขตใดจังหวัดใดเขตใด ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาเลยเด้อครับเด้อ มาฟังทางนี้อ๋อทางนี้ สอบถามว่า ไปทางเอาเรือลงมาสินค้าลงมาว่าซั่น ไปพูนตมอยู่พุ่น ตรวจคนเข้าเมืองอยู่ฝั่งพูน อ๋อเฮา บ่เคยมาเดี๋ยวขอลงไปเบิ่งจักหน่อยก็เด้อ FC เด้อ ผู้ใดเห็นก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่งเคยมา ทางลงโค้ง เดี๋ยวยางลงไปเบิ่ง พูนเกาะ แก่งสวยงามดี อยากข้ามไปเดินเล่นไปหาถ่ายคลิปอยู่แต่ว่า บ่ฮู้ บ่มีคนพาไปตอนนี้ยังบ่ได้ฮู้ข้อมูลหลาย เดี๋ยวขอย่างลงมาเบิ่งนี่ใกล้ๆซะก่อน ช่วงนี้น้ำ ก็ยังหลายอยู่น้ำ ตรงนั้นมันสิมี ขายแกลลอน สองบ่อน เลี้ยงไปอาจจะเป็นเขาใส่หม้อหรือใส่หยังบ่ฮู้คือกัน โอ้ภาพทางคนสวย มีเกาะแก่ง ฝั่งพี่น้องชาวลาวอยู่ฝั่งโน้น เห็นเพิ่นว่าสิสร้างสะพานข้ามอยู่ฝั่งพู้นฝั่งพุ่นล่ะ ถ้าสร้างสะพานแล้วก็คือสิง่าย ต่อการไปท่องเที่ยว นะครับเนาะเดี๋ยวเอาไปอีกฝั่งหนึ่งทีนี้ โอ้ ลมเย็นขนาด เดี๋ยวลองลงไปเบิ่งข้างล่าง นี่เลย น้ำโขง โอ้มันมีปลาด้วย ปลา มันเคยได้กินมันคนมาเลี้ยงมันก็เลยมา บ่ฮู้เป็นปลาหยัง เดี๋ยวสิเข้าไปไหว้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ข้างในเพิ่นห้ามยืนถ่ายรูปเนาะครับเนาะ ข้างนอกนี่ละ สวย ภาพวาดภาพผนังก็สวย ตอนนี้นั่งอยู่หน้าพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อมองออกไปทางประเทศลาว ทางพู้นน่าจะเป็นที่ตรวจคนเข้าเมืองเหมือนประเทศไทยเฮา เพราะว่าตรงนี้เป็นข้ามไปข้ามมา ลองมาถ่ายเบิ่งวัดพระโต พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อมื้อนี้ก็ลองมาเบิ่งแล้วครับ เพราะว่ามันบ่มีงานหยัง เลยเงียบๆ ก็เลยก็ได้ถ่ายได้นิดหน่อย เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับเด้อ คอยติดตามว่าสิไปไส สวัสดีครับ